สังเวชนียสถานภายหลังพุทธปรินิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่ก่อนนี้ภิกษุทั้งหลายที่จำพรรษาในทิศต่างๆ แล้วย่อมมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ได้มีโอกาสเข้าพบปะภิกษุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าล่วงลับไปแล้ว พวกข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมหมดโอกาสที่จะได้เห็น หรือได้เข้าพบปะภิกษุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นอีกต่อไป อานนท์ สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีอยู่สี่ตำบล สี่ตำบลอะไรเล่า 1. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตประสูติแล้วณที่นี้ 2. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้ 3. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้ 4. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วณที่นี้ อานนท์ สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีสี่ตำบลเหล่านี้แล อานนท์ ภิกษุทั้งหลายหรือภิกษุณีทั้งหลาย หรืออุบาสกทั้งหลายหรืออุบาสิกาทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาจักพากันมาสู่สถานที่สี่ตำบลเหล่านี้ โดยหมายใจว่า ตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณที่นี้บ้าง ดังนี้ อานนท์ ชนเหล่าใดเที่ยวไปตามเจดียสถาน จักมีจิตเลื่อมใสทำกาละแล้ว ชนเหล่านั้นจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ดังนี้